เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เดชนางพญา เมื่อนางพญากระหายเลือดถูกเรียกออกมา อาจเป็นเพราะนางยังโกรธเย่หยาง ที่ไม่สนใจการคัดค้านก่อนๆนั้นของนาง นางพยายามแข็งขืนกลับเข้าไปในคัมภีร์เอง ต่างจากโคเงา ผู้แสดงให้เห็นความกล้าหาญและความสามารถพิเศษ นางยังคงใช้ปีกทองคลุมร่างของตัวเองไว้ ไม่ยินดีให้ใบหน้าของนางปรากฏต่อหน้าผู้คน ดูเหมือนนางจะเก็บตัวเอง ตรงข้ามกับนิสัยที่โอ้อวดของเย่หยาง กับการปรากฏตัวบนเวทีของนาง พวกอสูรตัวเล็กตัวน้อยบนเวที ต่างหวาดกลัวจนหมอบลงกับพื้นโดยไม่กล้าขยับ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นคลื่นแสงสีทองที่ถูกปล่อยออกมาจากปีกของนาง ซึ่งขยายออกมาก่อตัวเป็นรัศมีนางพญา สัญลักษณ์พิเศษสำหรับเจ้าอสูรทอง พวกมันคงไม่รู้ว่า นางคือเจ้าอสูรทอง แน่นอนว่านักสู้ที่มีความรู้สึกแหลมคม ไม่จำเป็นจะต้องมองดูนางพญากระหายเลือด ก็รู้สึกได้ว่า นางพญากระหายเลือดที่ถูกเรียกออกมานี้แข็งแกร่งขนาดไหน อสูรทองระดับสามสำหรับนักสู้อย่างจุนอูโยและผู้เฒ่าเย่ไห่ อาจจะนับว่าไม่สูง แต่นางคือเจ้าอสูรทอง ไม่มีขีดจำกัดที่จะพัฒนาในอนาคต ที่สำคัญที่สุดคือ นางพญากระหายเลือดนี้ เป็นอสูรร่างมนุษย์ นางคืออสูรที่มีปัญญา นี่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า มีความเป็นไปได้ในการเลื่อนระดับของนางในอนาคต บางทีนางอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นอสูรระดับแพลตินัม หรือแม้แต่ระดับเพชรในตำนานก็ได้ ถ้าผู้ที่เรียกนางออกมา เป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นนักสู้ระดับหกหรือระดับเจ็ด อย่างนั้นเย่ซานและเย่หลิง คงจะไม่อิจฉาเท่าใดนัก แต่ทว่า คนที่เรียกนางพญากระหายเลือดออกมา กลับเป็นคนที่ได้คัมภีร์อัญเชิญมาเมื่อครึ่งปีที่แล้ว มันเป็นสวะที่ไม่เคยทำสัญญากับอสูรได้สำเร็จ เยซานและเย่หลิง รู้สึกอิจฉาจนถึงระดับที่รู้สึกได้ว่า แรงดันโลหิตแทบจะดันเลือดออกมาทางทวารทั้งเจ็ด เย่หยางเรียกมันออกมาต่อหน้าจุนอูโยฮ่องเต้และบิดาของพวกเขา ตอนนี้ พวกเขาไม่อาจพยายามฆ่าเย่หยางได้อีกต่อไป เนื่องจากจุนอูโยฮ่องเต้ ทรงรักอัจฉริยะเหมือนกับเป็นเลือดเป็นเนื้อและชีวิตของพระองค์ พระองค์จะต้องโปรดเจ้าเด็กสวะผู้นี้เป็นที่สุดแน่ ถ้าพวกเขาต้องการฆ่าเขาต่อหน้าจุนอูโยฮ่องเต้ ถ้าเป็นอย่างนั้น วันคืนที่เจริญของพวกเขา ก็จะจบลงในทันที ปีที่เย่ชิวตายในการรบ จุนอูโยฮ่องเต้ทรงพิโรธราวกับอัศนีบาท นอกจากสั่งประหารขุนศึกนับสิบนายที่มาช่วยเย่ชิวไม่ทันเวลาแล้ว พระองค์ยังส่งกองกำลังบุกแดนปีศาจ สังหารขุนพลปีศาจหลายร้อยให้ตายตามเย่ชิวไปด้วย อย่างไรก็ตาม จุนอูโยฮ่องเต้ ไม่สามารถหาศพของเย่ชิวพบจนถึงบัดนี้ สถานการณ์ทั้งหมดกลายเป็นเรื่องลึกลับ และยังมีความหวังเล็กๆสำหรับจุนอูโยฮ่องเต้ ว่าเย่ชิวอาจจะยังมีชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์แบบนี้ จุนอูโยฮ่องเต้อาจจะฆ่าคนไปมากกว่านี้ก็ได้ แม้ว่าจุนอูโยจะเป็นฮ่องเต้ที่มีพระทัยเอื้ออารี ทรงปฏิบัติต่ออาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างดี จนประชาชนสมนามพระองค์ว่าจักรพรรดิยิ้ม แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า พระองค์จะทรงไม่ฆ่าคน ความจริง ทั้งเย่ซานและเย่หลิง รู้ดีว่าบรรดาจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่ทั้งสามพระองค์ หรือบางทีอาจจะเป็นจักรพรรดิในทวีปมังกรทะยานทั้งหมด จุนอูโยฮ่องเต้ ทรงเป็นจักรพรรดิที่ฆ่าคนมากที่สุด ตลอดรัชสมัยของพระองค์ อย่าเพิ่งงอนกันสิ ข้าแค่ขอให้เจ้าช่วยสำแดงเดชนางพญาข่มพวกเขาทุกคนเท่านั้น เสร็จงานแล้วข้าจะซื้อลูกอมแอปเปิลเลี้ยงเจ้านะ เย่หยางดึงคัมภีร์เงินมาไว้ในมือของเขา ทันทีที่โล่แสงหายไป เขาก็เดินมาอยู่ข้างๆนางพญากระหายเลือด ลูบปีกเกลี้ยกล่อมนางเบาๆ กลุ่มผู้ชมเหงื่อตก พูดไม่ออกทันที ไม่มีทางที่นางพญากระหายเลือด จะชอบกินลูกอมแอปเปิล นางพญากระหายเลือดยื่นมือออกมาจากใต้ปีกของนาง จากนั้นก็พูดภาษาปีศาจที่ไม่มีใครเข้าใจ เหมือนกับว่าจะขอบางสิ่งบางอย่างจากเย่หยาง โอ้ นางพูดได้ด้วย ข้าจะเป็นลมเสียให้ได้ หมายความว่ายังไงที่อสูรสามารถพูดได้ แม้แต่คนโง่ก็รู้ว่า อสูรที่ครอบครองอยู่นั้น มีระดับปัญญาที่สูงส่ง ไม่ใช่ว่าในโลกนี้จะไม่มีอสูรชั้นทอง แต่ว่าอสูรทองที่มีระดับสติปัญญาสูงส่ง จนสามารถพูดได้นั้น มีน้อยกว่าน้อย เย่ซานและเย่หลิงแทบอยากจะฆ่าตัวตาย พวกเขาไม่อยากมีชีวิตต่อไปจริงๆ นี่มันชักจะเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ เรื่องโชคดีทั้งหมดในโลกนี้ ไปรวมอยู่ในไอ้สวะผู้นี้ได้อย่างไร สวรรค์ช่างไม่ยุติธรรมจริงๆ ต่อให้พวกเขารวบรวมอัจฉริยะด้านมีโชคทุกคนในโลกได้ พวกเขาก็ยังไม่มีโชคใกล้เคียงกับเจ้าเด็กนี่เลย ตอนนี้โชคทั้งหมดไปรวมอยู่ที่ไอ้สวะนี่อีก อะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้เจ้าสวะนี่ ที่กลายเป็นคนที่ทรงพลังได้ถึงเพียงนี้ มันคงไม่ดีกว่าแน่ ที่เปลี่ยนอัจฉริยะให้เป็นอัจฉริยะมากขึ้น มันไม่ยุติธรรม สวรรค์ส่งเสริมเจ้าสวะนี้มากเกินไปแล้ว เจ้าต้องการฮุยจินหรือ นี่มันเป็นอาวุธประจำตัวของข้านะ เจ้าก็แอบเมมมีดทองข้ามังกรไปแล้วเล่มหนึ่งไม่ใช่หรือ ถึงเจ้าจะใช้มัน เจ้าก็คงใช้สู้ได้อย่างเดียว ลืมเสียเถอะ ข้าจะให้เจ้ายืมดาบจันเซี่ยว จำไว้นะ แค่ให้ยืมเท่านั้น เย่หยางยัดดาบจันเซี่ยวไว้ในมือเรียวงามของนางพญากระหายเลือด เขาคิดว่าเขาจัดการปัญหาได้แล้ว เขาไม่คิดว่านางพญากระหายเลือดจะยื่นมือออกมาอีกข้างหนึ่ง นางพูดเร็วปรืออีกครั้ง ไม่มีใครเข้าใจความหมายคำพูดของนาง หืม เจ้าต้องการรางวัลสำหรับการต่อสู้หรือ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้าไม่รู้ตัวบ้างเหรอ ตอนนี้เจ้าเป็นอสูร ดูอย่างเจ้าหุยไทหลางสิ มันไม่เคยเรียกร้องรางวัลใดๆจากข้าเลยนะ เย่หยางเตือนนางพญากระหายเลือด ไม่ให้เอาแต่ใจของตัวเอง นางควรจะดูตัวอย่างจากหุยไทหลาง ที่ทำงานหนักเหมือนเป็นกรรมกร หุยไทหลางกระดิกหางดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม นางพญากระหายเลือดยังคงแบมือต่อไป ไม่มีท่าทีว่าจะชักมือกลับ เย่หยางไม่มีทางเลือก ได้แต่เอาแก่นเวทของมังกรวางลงบนมือข้างหนึ่งของนาง เขารู้สึกว่า นางคุกคามเขาต่อหน้าผู้คน เขาต้องไม่ยอมเสียมากไปกว่านี้อีก ไม่ว่านางจะพูดอะไรก็ตาม อย่างไรก็ตาม แม้ว่านางจะไม่มีทรัพย์ติดตัวใดๆเลย แต่หุ่นนางก็ไม่เลว ช่างเถอะ นางคงได้ใช้ตัวนางชดเชยแทน ว่าแต่นางเป็นอสูร ถ้ามนุษย์กับอสูรมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน นั่นเป็นเรื่องที่เลวร้ายไปหน่อยไม่ใช่หรือ เขาเป็นคนดี ที่สำคัญยังเป็นหนุ่มบริสุทธิ์ แม้ว่าเย่หยางจะคิดว่าตนเป็นเด็กดีก็ตาม ถ้าตกต่ำถึงจุดหนึ่ง คงทำอะไรประเจิดประเจ้อหนักแน่ เมื่อนางพญากระหายเลือดได้รับแก่นเวทมังกรมาแล้ว นางสยายปีกอย่างกระตือรือร้นทันที พอกระพือปีกคราเดียว นางก็เหินขึ้นไปบนท้องฟ้า และส่งหวีดร้องอย่างตื่นเต้น แม้ว่านี่จะไม่ใช่เสียงกรีดร้องที่เป็นท่าไม้ตายประจำตัวของนาง แต่มันก็เป็นการบรรลือเสียงของเจ้าอสูรทอง ทำให้สัตว์อสูรน้อยที่อ่อนแอกลัวจนสมองฝ่อ บนเวที บรรดาอสูรที่เย่เทียนและเย่เยี่ยนเรียกออกมา นอกจากหุ่นอสูร สัตว์อสูรอื่นต่างก็กลัวจนตัวสั่นก้มหัวลง พวกมันเกือบทิ้งเจ้านายของพวกมันแล้วหนีไป ถ้าไม่ใช่เพราะเย่เทียนและเย่เยี่ยนควบคุมพวกมันอย่างสุดความสามารถ อสูรเหล่านี้ คงจะเผ่นลงจากเวทีไปแล้ว นี่ยังคงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ แม้ว่าพวกมันจะมีลักษณะที่ทรงพลังพอๆกับอสูรชั้นทองแดง เมื่อเทียบกับอสูรสามัญ แต่ในยามที่เผชิญกับเจ้าสัตว์อสูรทอง พวกมันกลับไม่มีอะไรเลย นางพญากระหายเลือดไม่สนว่าคนอื่นๆจะมีปฏิกิริยาตอบสนองนางเช่นไร นางแผ่แสงรัศมีเป็นวงกว้างอยู่บนท้องฟ้าอย่างเพลินใจ คลื่นเสียงที่ยิงออกมาจากปากของนาง เหมือนกับว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้รับดาบจันเสี้ยวกับแก่นเวทของมังกรจากมือเย่หยาง ข้าอยากจะเป็นลมเสียให้ได้จริงๆ แม่นี่เป็นนักขุดทองชัดๆ เย่หยางรู้สึกว่า ถ้านางต้องการแก่นเวทมังกรทุกครั้งที่นางถูกเรียกออกมา เขาก็มีหวังหมดตัวกัน ดูเหมือนว่า เขาไม่ควรปล่อยไปให้เป็นแบบนี้นานไป เขาต้องอบรมนางเมื่อนางกลับมา นางสมควรจะเป็นบริวารที่เชื่อฟัง ที่ควรจะอ้าปากตอบรับว่า ได้ค่ะเจ้านาย ไม่ใช่มาพูดเรียกร้องเอาแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ เจ้าบ้านี่ว่าเพี้ยนแล้ว แม้แต่อสูรของเขาก็เพี้ยนตามด้วย เสวียถลางพูดไม่ออกเหมือนกัน เหมาะสมกันดีแล้ว บึ้ม เมื่อทุกคนจับตาดูแต่นางพญากระหายเลือด เกิดเสียงดังลั่นจนแก้วหูแทบแตก ทุกคนสะดุ้ง และหันไปมองที่มาของเสียง พวกเขาเห็นว่าโคเงากำลังยกดาบปีศาจขนาดยักษ์ของนาง ผ่าหุ่นเหล็กที่เย่เทียนเรียกออกมาจนขาดกลาง อีกด้านหนึ่งหุ่นไฮดราของเย่เยี่ยนที่เข้ามาช่วยต่อสู้ แต่มันก็ถูกโคเงายับยั้งเอาไว้ นางยืดแขนออกมา และคว้าศีรษะของหุ่นไฮดราบีบไว้แน่น ประกายไฟแลบออกมาพร้อมกับเสียงแตกหัก ภายใต้สายตาที่มึนงงของผู้ชม โคเงาดึงกระชากหัวยาวของไฮดราออกมาอย่างป่าเถื่อน โดยไม่สนใจการจู่โจมจากหัวไฮดราอีกทั้งแปดหัว จากนั้นนางค่อยใช้มือจับตรงช่องที่กระชากศีรษะขาดไป แล้วค่อยๆฉีกทีละนิดทีละนิด จนในที่สุด ร่างของไฮดราขาดออกเป็นสองเสี่ยง นางล้วงเอาแก่นเวทขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในเครื่องจักรออกมา เย่เยี่ยนอยากจะร้องไห้จนตายนัก นั่นคือแก่นเวทของไฮดรา แก่นเวทที่มีค่าที่สุดของเขา มันทำให้เขาเปลืองเลือดและเหงื่อไปมาก กว่าจะได้แก่นเวทนั้นมา เขาคาดไม่ถึงมาก่อนเลยว่า หุ่นไฮดราจะสามารถใช้มันเป็นอาวุธลับได้ แก่นเวทของมันกลับถูกฝ่ายตรงข้ามชิงไปแล้ว หุยไท่หลางว่องไวมาก ด้วยความไวราวกับสายฟ้าแลบ มันขโมยแก่นเวทของไฮดรามาจากโคเงาแล้ว ไม่ว่ามันจะคิดไวขนาดไหนก็ตาม แต่มันก็ยังไม่ไวกว่าเย่หยาง เย่หยางเตะมันกระเด็น และชิงเอาแก่นเวทของไฮดรามาไว้ในมือของเขา อีกด้านหนึ่ง นางพญากระหายเลือดลงมาถึงในเวลาเดียวกัน นางรู้ค่าแก่นเวทที่ขุดออกมาจากหัวของอสูรหุ่น อย่างไรก็ตาม เย่หยางกลับเตะใส่สะโพกของนาง จนกระเด็นออกนอกเวที ใครบังอาจชิงของของข้า เย่หยางโกรธจัด ถ้าเขาในฐานะที่เป็นเจ้านายไม่ยินยอมให้บริวารทำอะไรบางอย่าง ก็ต้องไม่มีใครทำอะไรตามใจของตัวเองได้ ผู้ชมต่างปาดเหงื่อ ตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าของพวกเขา คนอื่นๆจะปฏิบัติต่ออสูรระดับทองแดงเหมือนเป็นกับลูกหัวแก้วหัวแหวนของเขา พวกเขาจะระมัดระวังอย่างเต็มที่ และจะไม่พยายามด่าว่าพวกมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เจ้าผู้นี้กลับทำตรงกันข้าม ขนาดกล้าใช้เท้าเตะเจ้าอสูรทองทำให้ผู้คนแต่ละฟากฝั่งหัวเราะกันลั่น แต่สถานการณ์กลับตรงกันข้าม เพราะการกระทำของหุยไท่หลาง เมื่อมันคลานออกมาจากพื้น มันไม่ได้หักหลังเจ้านายของมัน เหมือนอย่างที่คนอื่นคิดว่ามันน่าจะเป็น มันกลับวิ่งมาอยู่แทบเท้าของเย่หยาง และกระดิกหางอย่างน่ารักแทน เย่หยางเตะมันลงจากเวทีอีกครั้ง ขอข้าพักก่อน ข้าไม่เคยเห็นแก่นเวทของไฮดรานี้มาก่อน นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเจ้า นางพญากระหายเลือดที่อยู่อีกด้านหนึ่ง โกรธจัดที่เย่หยางเตะนาง อย่างไรก็ตาม แม้ว่านางจะอารมณ์เสียมากเพียงใด นางก็ไม่กล้าทำร้ายเย่หยาง ทำได้เพียงกรีดร้องอย่างขัดใจ เสียงกรีดร้องของนางดังก้องไปทั้งเวที ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกค้อน ทุบที่ศีรษะ อสูรระดับต่ำล้มลงหมดสติทันที นักรบธรรมดา ถึงกับหน้ามืดมองเห็นดาวหมุนรอบศีรษะ ขณะที่พวกเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น เย่เทียนและเย่เยี่ยน รู้สึกถึงอันตราย พวกเขาต้องหนี แต่มันสายเกินไปแล้ว นางพญากระหายเลือดใช้ดาบจันเซี่ยว ฟันใส่ทั้งสองคนอย่างดุเดือด ทั้งสองคนเตรียมพร้อม รวบรวมความกล้าและสั่งให้อสูรของตนเผชิญหน้ากับศัตรูทันที พวกเขาคาดไม่ถึงเลยว่า นางพญากระหายเลือด จะใช้คลื่นเสียงโจมตีได้อีก จิตใจของพวกเขาสั่นสะท้าน และในหัวเกิดอาการเบลอว่างเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะโล่ของคัมภีร์ปกป้องเอาไว้ หัวของพวกเขาอาจจะระเบิดไปแล้ว เพราะคลื่นเสียงที่น่ากลัวนี้ ด้วยโล่ที่ป้องกันอยู่ ทำให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนัก อย่างไรก็ตาม อสูรหุ่นของพวกเขา เช่นราชสีห์เพลิง เสือดำสายฟ้า และทหารเพลิง กลับประสบเคราะห์ อสูรทั้งสามนั้น ที่ปกติจะแสดงเดชกำลังของพวกมันเอง กลับตัวกระตุกงออย่างเจ็บปวด หูของพวกมันมีเลือดไหลออกมา ขณะที่พวกมันร้องออกมาอย่างน่าสงสาร ขาของพวกมันสั่นเทิ้มจนแทบจะไม่เหลือกำลัง เหมือนกับพยัคฆ์ที่กระโจนใส่ฝูงแกะ นางพญากระหายเลือดรีบวิ่งไปข้างหน้า ควงดาบจันเซี่ยวและฟันใส่เสือสายฟ้าที่อยู่ใกล้นางที่สุด เลือดพุ่งออกมาอย่างน่ากลัว ภายในครึ่งนาที อสูรชั้นทองแดงสามตัวถูกนางฆ่าจนเรียบ เลือดสาดกระจายไปทั่ว พวกมันไม่เหลือซากศพที่สมบูรณ์แม้แต่ตัวเดียว หุ่นของอสูรถูกตัดขาด ร่างขาดเป็นชิ้น เนื่องจากนางพญากระหายเลือดควักเอาแก่นเวทออกมาจากตัวของพวกมัน เลือดและสมองกระจายไปทั่วบริเวณ ฟันของทุกคนกระทบกันกึกกึก ขณะที่พวกเขามองดูนางพญากระหายเลือดอย่างหวาดกลัว ร่างของนางย้อมไปด้วยเลือดและสมอง พอเห็นนางควักแก่นเวทที่ยังเปื้อนเลือดสดๆออกมา เห็นใบหน้าเปื้อนเลือดของนางแสดงอาการพึงพอใจ พวกเขาถึงกับตัวสั่น ทำอะไรไม่ถูก เป็นเหมือนนางพญากระหายเลือดในตำนานที่กล่าวถึงกัน มีฝีมือสังหารที่นองเลือดสมชื่อนางจริงๆ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ช่างน่ากลัวเหลือเกิน มันจบแล้ว เย่เทียนเห็นว่าอสูรที่แข็งแกร่งทั้งหมดของเขาตาย และแก่นเวทก็ถูกนางพญากระหายเลือดควักออกมา ความรู้สึกสิ้นหวังจากการเป็นนักสู้อัจฉริยะ กลายไปเป็นสวะนั้น ทำให้เขาตาเหลือกค้างเป็นลมหมดสติทันที มัน มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ไม่ ไม่ เย่เยี่ยนคุกเข่าลงกับพื้น มองดูราชสีห์เพลิงที่รักของเขา เขาพูดอะไรไม่ถูก จึงได้แต่ร่ำไห้อย่างเดียว อ่า สาวน้อย ส่งพี่ใหญ่และน้องสี่ลงเวทีแบบให้เกียรติด้วยนะ พอเย่หยางโบกมือให้ โคเงาก็โถมเข้าหาเย่เทียนที่หมดสติ และเย่เยี่ยนที่ยังนั่งคุกเข่าร่ำไห้อยู่ ตอนนี้พวกเขาไม่มีโล่แสงคอยป้องกันแล้ว จะหาเวลาดีๆแบบนี้ทุบตีเขาหนักๆได้ที่ไหนกันล่ะ